ครับสวัสดีพี่น้องชาวสวนยางทุกท่านนะครับ วันนี้บ่าวโรจน์มีหัวข้อ เรื่องที่จะมาพูดคุยกันคือเรื่องของการที่ ยางไม่ได้ใส่ปุ๋ยดูแลอย่างดี แต่กลับให้ผลผลิตและยางก็ยังไม่โทรมนะครับ เห็นไหมครับ เนี่ยแหละครับคือเป็นหัวข้อวันนี้ที่จะมาคุยกันนะครับ แต่ก่อนอื่นก็ต้อง ขอทักทายพี่น้องชาวสวนยางทุกท่านหลังจากที่ห่างหายไปนานทีเดียวนะครับผม ก็ กราบสวัสดีพี่น้องชาวสวนยางทุกท่านนะครับ ก็ห่างหายจากการทำคลิปไปนานพอสมควรเหมือนกันนะครับ ก็ ติดภารกิจหลายอย่างนะครับ วันนี้ มีหัวข้อที่จะมาคุยในเรื่องเกี่ยวกับ หลายคนในชุมชนนะครับ บ่าวโรจน์มีเพื่อนๆที่เป็นสมาชิกสวนยางในชุมชนนี้ค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะว่าบ้าน พื้นที่ของบ่าวโรจน์นั้นจะปลูกยางพาราเป็นส่วนใหญ่นะครับ <coughs> สิ่งที่จะคุยในหัวข้อวันนี้ก็คือสืบเนื่องจากมีตัวอย่างยางอยู่แปลงหนึ่งนะครับ ที่ เจ้าของนะเป็นกรุงเทพคนกรุงเทพนะครับ มาซื้อที่ไว้แล้วก็ไม่ได้มาดูแลหรอกก็คือให้จ้างคนดูแล แล้วก็พอต้นยางใหญ่ก็ ต้นยางโตได้ที่ก็ให้เขากรีดเลยนะครับ โดยที่ตัวเองก็ไม่ได้มา จำจี้จำชัยอะไรนะครับ ก็ สังเกตเห็นหลายครั้งว่าไม่ใช่หลายครั้ง หลายปีนะครับ ตั้งแต่ปลูกพร้อมกับบาโลดนะครับสิบกว่าปีสิบใจเข้ายี่สิบปีแล้วนะ แต่ว่าเขาไม่เคยดูแลในเรื่องของการบำรุงรักษาใส่ปุ๋ยใส่อะไรงี้ไม่เคยเลย แต่การให้ผลผลิต นะครับกับดี ตลอด แต่อย่างว่านะครับ ก็เท่าที่บาโรดเข้าไปดูก็จะใช้สารเร่งด้วย แต่สิ่งที่หลายคนเกิดข้อกังขาก็คือว่าขนาดตะบี้ตะบันใส่สารเร่งเอาแต่น้ำ ปุ๋ยก็ไม่ใส่ต้นยางยังไม่เป็นไรนะครับ ยังไม่ตายยังไม่อะไรอย่างเงี้ย มันก็เกิดข้อสงสัยบาโรดก็เลยได้โอกาสนะครับ มาทำคลิปนี้เพื่อที่จะหาข้อมูลอย่างน้อยถ้าเกิดใครมีข้อมูลที่ เป็นประโยชน์ให้กับ เพื่อนๆสมาชิกก็จะได้รู้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับยางแปลงนี้เพราะอะไรหนึ่งคือ ทำไมไม่ใส่ปุ๋ย ไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลยตั้งแต่ ตั้งแต่ปลูกมาด้วยซ้ำนะครับเท่าที่ถามคนดูแลนะครับ ต้นยางก็โตแต่ว่าก็ต้นโตมากก็มีนะต้นโตพอประมาณเท่ากับบาโลนี่ก็มีเหมือนกัน แต่ว่าที่ที่สำคัญคือต้นยางยังให้การ ยังให้ผลผลิตได้ดีนะครับ ถึงแม้บางครั้งจะใช้สารเร่งบ้าง แต่ว่าก็ไม่ได้ว่าจะใช้สารเร่งตะบี้ตะบันใช้นะครับ ก็นานๆครั้งเหมือนคนทั่วไปนี่แหละใช้ แต่ว่าที่สำคัญที่สุดคือยางไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะครับ เกิดจากอะไรทำไมเขาถึงให้ผลผลิตได้อย่างต่อเนื่องนะครับ อันนี้คือสิ่งที่บ่าวโรจน์ต้อง เข้าไปหาข้อมูลมานะครับ และสิ่งที่บ่าวโรจน์ได้ข้อมูลมาบางส่วนก็สืบเนื่องจาก Facebook นะครับ ของสมาชิกท่านหนึ่งในกลุ่มยางพารานะครับ เขาก็ไม่ได้ใส่ปุ๋ยเหมือนกันนะ แต่ว่าตั้งแต่มาเปิดกรีดแต่ ต้นยางได้อายุเปิดกรีดเขาก็จะใส่ขี้วัวนะครับ ปีเดียวปีแรกเปิดกรีดมาได้ห้าหกปีแล้ว ก็ไม่ได้ใส่อะไรอีกเลย นี่คือยางแปลงที่บ่าวโรจน์พูดถึงนะครับ เป็นยาง พัน สองห้าหนึ่งผสมกับหกร้อยนะครับ ซึ่งก็ปลูกพร้อมกับสวนบ่าวโรจน์ อายุตอนนี้ก็สิบแปดปีกว่าๆย่างสิบเก้าแล้วนะ ก็มีคนดูแลการกรีดอยู่หลายหลายชุดนะครับ แต่ล่าสุดก็จะมีหนึ่งครอบครัว เจ้าของอยู่กรุงเทพนะครับ เจ้าของสวน แปลงนี้ ใส่ปุ๋ย แค่ตอนปลูกครั้งเดียวนะฮะ หลังจากนั้นมาไม่เคยใส่อีกเลย สิบกว่าปีนะครับ แต่การให้ผลผลิตก็ ก็ยังให้ได้อยู่ นะครับ อันนี้คือ น่าจะเป็น มีดที่สามนะฮะ นี่แหละครับ ลักษณะการกรีดเขาก็จะกรีดกันอย่างนี้ แต่ต้นก็ยัง ไม่โทรมนะฮะ ใบยังเขียวอยู่ แต่หน้าหน้ายางเนี่ยมันมันอาจจะ ดูเละไปหน่อยหนึ่งนะครับ เพราะหลายคนกรีด ถ้วยใหญ่นะฮะ ถ้วยสอง สองกิโลนะฮะ เนี่ยก็เลยเป็นข้อถกเถียงกันเสมอว่า เพราะอะไรนะครับ ถึง ขนาดไม่ได้ใส่ปุ๋ย ยางกรีดก็ใช้ยาเร่งนะครับ แต่ต้นยางก็ยังให้ผลผลิตได้และที่สำคัญคือไม่โทรมด้วยนะฮะ ยางยังเขียวใบยังเขียวแต่เพียงแต่ว่าหน้ายางเนี่ยเขาใช้หน้ายางเปลืองไปหน่อยหนึ่งแค่นั้นเองนะครับ การกรีดอาจจะ ไม่ใช่ไม่ใช่คนไม่ใช่เซียนนะนะคือ เป็นคนที่เพิ่งหัดกรีดแล้วมารับจ้างกรีดเนี่ยยังเห็นไหม แต่ว่าที่สำคัญคือ ทำไมยางถึงยังอุดมสมบูรณ์ยัง ให้ผลผลิตได้ดีอยู่นี่แหละคือสิ่งที่ บริเวณรอบสวนเนี่ยเกิดข้อสงสัยนะครับ เพราะว่าเขาไม่ได้ใช้ปุ๋ยเลยนะครับพี่น้องครับ ไม่ได้ใช้ปุ๋ยเลยสำหรับแปลงนี้ ใช้ครั้งเดียวหรือประมาณนี้แหละฮะตอนตอนที่ปลูกใหม่ๆนะหลังจากนั้นก็ปล่อยเลยนะปล่อยมาจนถึงอายุ สิบแปด สิบเก้า ปีแล้วตอนนี้ ผลผลิตต่อครั้งนะครับ ประมาณหกมีดเนี่ยเขาจะได้อยู่ประมาณสี่ร้อยกว่าโลเกือบห้าร้อยโลนะครับยางประมาณห้าร้อยต้นหรือหกร้อยนี่แหละประมาณนี้แหละ ถือว่าผลผลิตดีนะดีกว่าของบาโรดอีกนะครับ ครับก็ อย่างที่ อย่างที่ทุกคน ได้ทราบนะครับว่าการที่น้ำยางจะให้ผลผลิตได้ดีนั้นต้นยางก็ต้องสมบูรณ์ด้วยใช่ไหมครับ ทีนี้ สิ่งที่บ่าวโรจน์หยิบยกมาคุยในวันนี้ก็คือเรื่องของ เนี่ยแหละยางแปลงนี้แหละครับที่ ทุกท่านได้เห็นอยู่ในขณะนี้นะครับบ่าวโรจน์ขออนุญาต เจ้าของสวน ไม่ใช่เจ้าของสวนนะครับผู้รับจ้างกรีด เพราะว่าเจ้าของสวนอยู่กรุงเทพนะครับ ก็คือเข้ามาชม ผลผลิตที่เขาได้นะครับ แต่ก่อนอื่นขอบอกก่อนนะครับว่ายางแปลงนี้นะไม่เคยใส่ปุ๋ยเลยนะครับเพราะว่าเจ้าของ ไม่ได้มายุ่งเกี่ยวเลยรอรับ รายส่วนแบ่งอย่างเดียวนะครับ ก็ ก็เป็นที่น่าแปลกใจอย่างหนึ่งก็คือว่า แปลงอื่นๆนะครับที่อยู่รอบบริเวณรวมทั้งของบ่าวโรจน์ด้วยเนี่ย จะใส่ปุ๋ยถึงแม้จะเป็นปุ๋ยคอกถึงแม้จะเป็นน้ำหมักนะครับ แต่ก็ยังใส่ทุกปีนะครับ แต่ว่ายางแปลงนี้เนี่ยให้ผลผลิต ดีตลอดนะครับ อา อายุยางเท่ากับบาโรดนะครับสิบแปดปีแล้ว เปิดกรีดมาเท่ากับบาโรดนะครับ แต่ไม่เคยดูแลเรื่อง อาหารทางดิน ปุ๋ยอะไรต่างๆเนี่ยไม่เคยใส่เลยนะครับได้เวลาก็เปิดพร้อมกับบาโรดเลยนะครับ ปรากฏว่าการให้ผลผลิต ดีสม่ำเสมอนะครับ มาโดยตลอด ยางที่ ท่านเห็นอยู่นี้เจ้าของสวนเองก็ไม่แน่ใจว่าจะเป็นพันธุ์อะไรนะแต่ที่เท่าเท่าที่บ่าวโรจน์สังเกตดูนะครับ ก็น่าจะเป็นสองห้าหนึ่งนะครับ ขนาดก็ โตพอสมควรนะครับเพราะสิบแปดปีแล้ว การกรีดก็ไม่ค่อยทนุถนอมเท่าไหร่ดูนะฮะ การกรีด แต่ว่า ไม่มีปัญหาในเรื่องของ อ่า การยืนต้นตายหรือ การตายนึ่ง อาจจะมีบ้าง สองสาม ต้นนะครับในสวนซึ่งมียาง อยู่ประมาณ หกเจ็ดร้อย ต้นนะครับ ก็ เป็นที่น่าสงสัยกับทาง หมู่หมู่มวลที่ปลูกยางด้วยกันในบริเวณนี้นะครับว่าเอ๊ะของเราใส่ปุ๋ยทุกปีเลยทำไมมัน ยางของคือคือของเราก็ใส่ปุ๋ยทุกปีแต่ว่ามันก็ออกปกตินั่นแหละครับ แต่ว่ามันที่แปลกก็คือว่าไอ้ไอ้คนที่ไม่ได้ใส่เนี่ย มันมีหลักตรรกะอะไรที่มาคัดค้านกันว่า นะครับ ขนาดไม่ใส่ปุ๋ยขนาดไม่ได้ทำอะไรกับมันเลยมีแต่ตัดหญ้าหญ้าก็ไม่ได้ตัดด้วยนะครับ ดูที่ว่า การให้ผลผลิต เขายังดีอยู่ทุกๆปีนะครับ เปิดกรีดมาตอนนี้เปิดกรีดมาได้สิบปีแล้วนะฮะ สิบปี ก็ยังให้ผลผลิตสม่ำเสมอหลายคนก็ลุ้นว่า เอ๊ะ เปิดได้ไม่เกินสองปีสามปี เดี๋ยวมันก็ไม่มีน้ำเพราะว่าไม่ได้ดูแลมันเลย อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่นะครับคือสิบปีสิบเอ็ดปีจะเข้าแล้วก็ยังให้ผลผลิตสม่ำเสมออันนี้มีดที่สองนะครับ ที่บ่าวโรจน์ถามคนกรีดดู แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เป็นการยืนยัน อ่าแล้วก็ น่าจะเป็นไปได้ก็คือเรื่องของความอุดมสมบูรณ์ในดินเนี่ยนะฮะแร่ธาตุในดินยังคงเหลืออยู่นะครับยังคงมีให้ต้นยางได้นะครับดึงดูด ไปเลี้ยงลำต้นเลี้ยงส่วนต่างๆของต้นยางอยู่ อันนี้เป็นการ อ พอจะมีส่วนเป็นไปได้นะครับ แล้วก็พันยางก็ จริงๆสองห้าหนึ่งมันก็ให้ผลผลิตดีอยู่แล้วแต่ว่า สิ่งที่ ทุกคนงงกันก็คือว่าไม่ได้ใส่ปุ๋ยเนี่ย มันทำไมถึงให้ผลผลิตได้ทุกๆปีทั้งๆที่ ระยะเวลานานด้วยนะครับก็ ที่บ่าวโรจน์ไปค้นหาข้อมูลมาบางส่วนนะครับว่า สิ่งที่พอจะเป็นไปได้ก็คือเรื่องของแร่ธาตุอาหารใต้ดินนี่แหละ ที่มันอุดมสมบูรณ์มาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว ก่อนที่จะปลูกยางก็จะมีแร่ธาตุต่างๆที่ต้นยางต้องการ สะสมอยู่ใน พื้นดินเนี่ยมานานแล้วก็มากมาย อันนั้นคือสิ่งที่พอจะเป็นไปได้นะครับ ก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยว เราจะมาลุ้นกันนะครับว่า ปีนี้ปีหน้าเนี่ยถามว่า ต้นยางแต่ละต้นเนี่ยเขาก็ ใช้สารเร่งนะ อย่างผมเนี่ยอย่างบาโรดเนี่ยก็ลุ้นเหมือนกันว่า <laughs> ยางเขาจะตายเมื่อไหร่นะฮะ เพราะว่าเร่งเอาเร่งเอานะครับ ได้ผลผลิตเยอะแต่ก็ เขาก็ยังสามารถที่จะกรีดได้ปีต่อไปก็ยังกรีดได้อยู่ยังมีน้ำยางอยู่ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่หลายคนคลางแคลงใจแต่เท่าที่บ่าวโรจน์ไปแสวงหาข้อมูลมาเนี่ย ก็พอจะทราบว่าแหล่งอาหารใต้ดิน หรือดินมีความอุดมสมบูรณ์อยู่แล้วนะครับ ก็อาจจะส่งผลให้ เลี้ยงลำต้นได้ระยะเวลายาวนาน นะครับอันนี้ก็มีส่วนนะครับ ก็ คิดว่า ถ้าพื้นที่พื้นดินของ อ สมาชิกสวนยางท่านไหนสมบูรณ์ดี ก็ไม่น่าจะเป็นห่วงถ้าถ้าเป็นไปอย่างนั้นจริงๆนะฮะ ก็สามารถที่จริงๆบ่าวโรจน์เคยเห็นในเฟซหลายครั้งเพื่อนๆที่ทำสวนยางนะครับ หลายท่านยืนยันว่าใส่ปุ๋ยคอก แค่ปีเดียวตอนเปิดกรีดสิบกว่าปีผ่านไปก็ไม่ได้ใส่อะไรอีกเลยเขาก็ให้ผลผลิตได้ดีตลอดนะครับ หลายท่านแล้วนะฮะที่บ่าวโรจน์ได้เห็นในเฟซในอะไรในกลุ่มสวนยางนะครับ ฉะนั้น ที่สงสัยก็อาจจะ พอเข้าใจได้ว่า อาหารในดินแร่ธาตุในดินความอุดมสมบูรณ์ในดินเนี่ยมีส่วนทำให้ หล่อเลี้ยงต้นยางได้ดีและให้ผลผลิตได้ดีก็มีส่วนในระดับหนึ่งทีเดียวนะครับ